เอาให้สมปรารถนาทุกสิ่งได้บวชชีทันทีเลย ปิ๊ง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 
สาธุ โอ้โหกราบสวยด้วย
เก่งนะ
สุดยอด
แม่ชีแม่ชีปานี
แม่ชีปานีใจเด็ดจังเลยเนี่ย
เก่งมาก
เออสุดยอดสุดยอด
เนี่ยนะโอ้โห
เดี๋ยวจะรวยแล้วนะรู้เปล่า
สาธุ
ระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูประชาอาจารย์ ผู้กรรมผู้เวรผู้แค้นผู้ฆาต ทุกรูปทุกนามทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาให้ได้บุญกับเราในการภาวนาบุญในคราวนี้เวรกรรมที่มีต่อกัน ผูกพันกันมาจองล้างจองผ่านกันมายกถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอภัยทานร่วมกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้โยมมีชีวิตใหม่ที่สว่างไสวปฏิบัติธรรมคราวใดไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะถึงจะเป็นทางตรงนะทุกๆคราวไปทุกๆภพทุกๆชาติไปไม่เสื่อมคลายเทิน
สาธุ
พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูอาจารย์คู่กรรมคู่เวรคู่แค้นคู่ฆาตคู่สัญญาที่ไม่เป็นไปด้วยปัญญาของเราทุกรูปทุกนามทุกภพทุกชาติที่ผ่านมา ยกถวายเวรกรรมที่มีต่อกันผูกพันกันมาจองล้างจองผ่านกันมาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นอภัยทานร่วมกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้โยมมีชีวิตใหม่ที่สว่างไสว ปฏิบัติธรรมคราวใดให้ไปเข้าถึงกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทุกๆพระองค์ทุกภพทุกชาติทุกๆพระนิพพานตลอดไปชั่วกาลนานไม่เสื่อมคลายเทิน
สาธุ
เอ้าให้สมปรารถนา เป็นผู้แทนผู้พาทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาทุกรูปทุกนามที่ผูกพันกันมาสองล้างสองผ่านกันมาเวรกรรมที่มีต่อกันยกถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอภิธานร่วมกันตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลิกทุกกรรมเลิกจองเวรให้ โยมชุมีชีวิตใหม่ที่สว่างไสวปฏิบัติธรรมเข้าได้ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกข่าวไปทุกพระนิพพานไปทุกทุกชาติตลอดไปไม่เสื่อมคลายเทิน
สาธุ
เป็นมะโรงมะเสงด้วยนะคะ
มันไม่มายิงเราเหรอ
มาลงมา
อย่างอื่นแก้ได้ มายิงก็แก้ได้หาเราไม่เจอเอาจับจับ
แม่
กระหม่อมจอมขวัญเลยหนึ่งปอย นึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูประชาอาจารย์คู่กรรมคู่เวรคู่แค้นคู่ฆ่าทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาทุกรูปทุกนาม ให้ได้บุญกับเราที่ภาวนาบวชในคราวนี้เวรกรรมที่มีต่อกันผูกพันกันมาจองล้างจองผลาญกันมา ก็ยกถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานร่วมกันตั้งแต่บัดนี้ต้นไปให้ โยมบัวมีชีวิตใหม่ที่สว่างไสว คิดบวชชีก็ได้บวชชีทันใดเลยปิ้ง
สาธุ